สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้พามาชม รถราคาเบาๆนะครับนิสสันอเมร่านะครับ ปี 2013 นะครับอเมร่าปี 2013 เกียร์ธรรมดานะครับ แม็กยางสวยๆเลยนะครับ ขายตามสภาพนะครับ ขายตามสภาพคันนี้สีสันสวยอยู่นะครับ มีริ้วรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ขายตามสภาพเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ เล่มเอกสารพร้อมนะล้อแม็กสวยๆนะครับ สีสันสวยนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ รถเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ขับดีแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นนะ เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นนะครับ สีสันสวยอยู่นะครับ สวยอยู่มีริ้วรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ล้อแม็กยางเยิงดีนะครับ ขับขี่ดีนะครับ ขายตามสภาพนะครับ มีริ้วรอยนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ ฝากระโปรง นะ นี่นะครับ ราคาเบาๆภาษี66นะครับ ภาษี66กระจกหน้ามีร้าวนะครับ ขายตามสภาพเลยนะครับ 69,000 บาทนะครับ 69,000 บาทพอนะครับ ใครที่ซื้อไปใช้งานนะครับ รับได้รับสภาพได้นะครับ มีกระจกหน้าร้าวภาษีขาดนะครับ เอาไปเก็บงานเอาไปทำเอานะครับ ภายในก็ประมาณนี้ภายในหอมๆอยู่ นะครับ ภายในยังหอมๆอยู่ นะครับ ปี 2013 นะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ เล่มเอกสารครบนะครับ มีพร้อมโอนนะครับ นี่นะครับ 69,000 บาทนะครับ ราคานี้นะครับ ใครรับได้จะซื้อไปใช้งานไปขับไปขี่นะครับ ไปต่อภาษีแล้วก็เก็บงานนิดๆหน่อยๆนะครับ เอาไปทำเอานะครับ 69,000 ราคานี้ ได้นิสสันอเมร่าปี 2013 ไปใช้งานเลย นะครับ ภายในสวยๆอยู่นะครับ เบาะเบิดไม่ขาดนะ ห้องคงเครื่องเดิมๆนะครับ รถเดิมๆไม่เคยจมน้ำไม่เคยอะไรทั้งสิ้นนะครับ รถปกตินะ นี่ แต่ว่าขายตามสภาพเฉยๆมัน รถปกติเครื่องดีขับดีปกติไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำอะไรนะเดิมๆนะครับเดิมๆนะ นี่เดิมๆเลย ขานงคันหน้าเดิมๆนะครับซุ้มชายขวาเดิมๆไม่เคยมีอุบัติเหตุ ไม่เคยจมน้ำอะไรทั้งสิ้นเลย ฮะ ตามภาพออกไปซื่อๆนะครับ นี่ไม่190,000นะครับ สตาร์ทติดแอร์เย็นฉ่ำขับได้ปกตินะครับ ขับได้ปกติ นะครับ โอเค ท่านใดสนใจก็มาไปใช้งานนะครับ 69,000 บาทนะครับ กระจกหน้าร้าวภาษี66นะครับ เอาไปต่อเอาเองนะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอน นะครับ ตามนี้เลยนะครับ โอเคสนใจก็ทักมาโทรมานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ